พูดถึงวันเกิด
ค่ะ
วันเกิดก่อนนะ
วันเกิดปี
ก็วันเกิดเอมมี่นะคะ จริงๆแล้วเอมมี่ไม่ได้อยากจะเลี้ยงใครเยอะแยะมากมายจริงๆเอมมี่แค่ต้องการจะพบปะกับพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แค่อยากจะขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่ทำให้เอมมี่มายืนบนจุดสูงสุดของชีวิตในวันนี้ โชว์ทั้งหมดที่เอมมี่มีเอมมี่คัดเลือกแล้วก็เลือกแล้วเลือกอีกตัดแล้วตัดอีกว่าเอมมี่จะร้องเพลงอะไรจะโชว์เพลงอะไรแล้ว เพลงสุดท้ายก็มาจบด้วยเพลงเสมอ ซึ่งเป็นเพลงที่เอมมี่ชอบมากค่ะแล้วก็ บอกเลยว่าเอมมี่ไม่ได้แคร์ใครเลยเอมมี่แคร์แค่พี่ๆสื่อมวลชนที่ให้ความรักและความเมตตาเอมมี่และลูกๆและครอบครัวมาเป็นระยะเวลาสามปีเต็มเอมมี่รู้สึกว่าเอมมี่ขอบคุณมากๆแล้วก็เอมมี่ก็จะอยากพบปะกับพี่ๆแบบนี้ทุกปีของงานวันเกิดของเอมมี่เองค่ะ ก็สามสิบเอ็ดแล้วค่ะก็ยังมีเวลาเลี้ยงลูกอีกหลายปีก็บอกกับตัวเองแล้วว่าจะยอมทำงานหนักอีกสักถึงสี่สิบก็น่าจะหยุดได้แล้วอยากจะมีเวลาให้ลูกเต็มที่ ต่อจากนี้ต่อไปก็ พยายาม plan ชีวิตเริ่มอยากจะหา เวลาให้ลูกๆเยอะกว่านี้เพราะว่าทุกวันนี้แทบไม่มีเวลาให้ลูกเลยถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบสองวันเอมมี่ทำงานเกือบแทบทุกวันเลยค่ะ ก็ รู้สึกไม่คิดว่าลูกจะ <laughs> ลูกก็พูดได้ดีนะก็ขอบแบบให้มันมีให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> คนโตก็ให้มันมีหาเงินให้ได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ว่าลูกจะพูดอะไรมาเอมมี่มีความสุขที่สุดการที่เอมมี่มีลูกแล้วตั้งแต่ที่มีเรื่องทั้งหมดที่บอกว่าเอมมี่มีลูกเอมมี่รู้สึกว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้เอมมี่ ให้คนสมัยใหม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเลิกเลิกคิดที่จะทำแท้งใครที่ไม่พร้อม เอมมี่เชื่อว่าคนทุกคน ที่มีลูกอะค่ะเอมมี่เชื่อว่ามันไม่ได้เป็นความไม่พร้อมในขณะนั้นเราเรามีอะไรกับใครสักคนหนึ่งอะเรามีด้วยความรักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปล่อยเขาออกมาเถอะค่ะให้เขาได้มาลืมตาดูโลกแล้วเอมมี่เชื่อว่าการที่เราให้กำเนิดใครสักคนหนึ่งอะมันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนความฝันให้เป็นเป้าหมายเหมือนที่เอมมี่เปลี่ยนทุกวันนี้เอมมี่ทุกวันนี้ไม่มีความฝันเลยค่ะเอมมี่มีแค่เป้าหมายเพื่อที่อยากจะ มุ่งเข้าไปว่าเป้าหมายฉันคือลูกเป้าหมายเอมมี่คือครอบครัวเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ชีวิตเอมมี่ประสบความสำเร็จมากและเอมมี่ก็เชื่อว่าถ้าวันนี้เอมมี่คิดดีเอมมี่ทำดีและเอมมี่เป็นคนดีจริงๆเอมมี่ต้องไปได้ไกลกว่านี้
ค่ะ อย่างบ้านหลังใหม่นี่คือซื้อให้ตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่ายังไงคะ
เป็นของขวัญวันเกิดค่ะให้ลูกด้วยดีกว่าให้ให้ตัวเราเองด้วยให้ลูกด้วยให้แม่ด้วยแล้วก็ ก็ หลังเนี้ยเอมมี่เหนื่อยมาเยอะมาก แล้วก็กำลังจะเตรียมทุบด้านข้างให้ทำสระว่ายน้ำให้ลูกค่ะแล้วก็ข้างหน้าทำเป็นห้องซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยเอมมี่ขาข้างหนึ่งคือเป็นนักแสดงขาอีกข้างหนึ่งของเอมมี่คือการเป็นนักร้องเอมมี่รักตรงนี้มากเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็อยากทำห้องซ้อมไม่ต้องไปไปเช่าห้องซ้อมที่อื่นแล้วก็อยู่กับเราเนี่ยแหละทำที่บ้านเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยต้องพาลูกออกไปเล่นที่อื่นนานๆค่อยพาลูกไปต่างจังหวัดทีอะไรเงี้ย
ไปเยอะ เออ
ฮะ
ห้าสิบ
ไม่ถึงห้าสิบค่ะไม่ถึงไม่ถึงเลยจริงๆหลังเล็กๆค่ะแต่แค่มีบริเวณกว้างๆแค่นั้นเองค่ะ
แล้วอย่างก่อนวันเกิดก็ไปเห็นที่ไปฮาร์วาร์ดด้วยเป็นยังไงบ้างกับวันเกิด
ฮาเวิร์ดปีนี้เป็นปีแรกที่ฮาเวิร์ดให้ของขวัญเยอะมากแล้วเป็นของขวัญที่เอมมี่คิดไว้ในใจว่าเอมมี่อยากได้เอมมี่อยากได้ iPad Pro ประมาณ ห้าหมื่น คือเซอร์ไพรส์มากเขาซื้อให้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่า you เป็นซุปตาแล้วทำไมเวลาไปไหนไม่ชอบใส่แว่นทำไมต้องเปิดหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หน้าบ้านๆปลาร้าปลาร้าใส่แว่นอะไรก็ไม่ค่อยสวยเขาก็เลยซื้อกุชชี่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้รางวัลจากฮาร์วาร์ดประมาณเจ็ดหมื่นขอบคุณ
คิดถึงมากเลยไหมผมเห็นไปกอดกันที่สนามบิน
เห็นกอดกันแบบ
สนามบินอะไรอย่างงี้
เป็นลิงเลยค่ะ
ก็ก็พี่ก็ลองห่างผัวดูไหมคะ <laughs> ห่างห้าเดือนแล้วอ่ะห้าเดือนที่เราแบบไม่ได้เจอกันก็ตามสัญชาตญาณค่ะเจอกันเอมมี่ก็จะวิ่งกอดเขาอยู่แล้วคือคือจริงๆเอมมี่เป็นคนที่โก๊ะเด็กๆมากแล้วก็จะชอบแบบทำตัวเด็กๆกับแฟนเพราะว่าเราอายุมากแล้วก็เลยทำตัวเด็กๆแล้วพอเจอเขาเราก็วิ่งวิ่งไปกอดแต่มัน มันบังเอิญมือเขาไปกอด
ตูดแล้ว
ไปกอดแล้วก็ตูดออกแล้วเราพอเรารู้ว่าเราก็รีบดึงแล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้จูบแบบน่าเกลียดค่ะแค่จูบแบบเป็น small kiss อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอยไหมเอ่ยคนวิจารณ์ยังไงบ้างครับไปกอดผู้ชายสนามบินอย่างเงี้ย
น้อยมา
อ๋อ
จูบเลยอะค่ะ
ไม่ไม่หน่อยค่ะเพราะว่าการจูบกันมันเป็นการแสดงความรักเอมมี่ไม่ได้แลกลิ้นเอมมี่ไม่ได้แก้ผ้าเอากันในสนามบินเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอมมี่ไม่แคร์แล้วก็อย่างหนึ่งการกอดกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเอมมี่จะกอดผัวเอมมี่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรถูกต้องไหมคะเรากอดแฟนเราเราไม่ได้กอดคนอื่นในสนามบินหรือเราไม่ได้กอดใครต่อหน้าสาธารณะเพราะฉะนั้นหนูกอดผัวหนูค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แสดงว่าเราคือปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้วเรื่องพวกนี้ที่เวลาเขาเจออะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยค่ะปล่อยก็ไม่เป็นไรคนที่คอมเมนต์ดีแสดงว่าเขารักเราคนที่เขาคอมเมนต์ไม่ดีแสดงว่าอิจฉาค่ะ
อย่างห้าเดือนนี้หายคิดถึงกันไหมครับจัดชุดใหญ่
จัดเต็มไหมคะ
ใหญ่มากค่ะเรียกว่าใหญ่มาก
ออกออกจากห้องไหมคะหรือไงคะออก
อะไรนะ
ออกได้ออกจากห้องเลยไหมคะ
จากห้องไหมคะ ได้เห็นฟ้าเห็นตะวันไหมคะ
ได้ออกแป๊บเดียวเองอ่ะ ก็ไปอยู่ด้วยกันคือจริงๆไปส่งเขากลับไต้หวันเขาก็หมด contract ที่สิงคโปร์แล้วก็ไปส่งเขากลับไต้หวัน สามวันที่ได้อยู่ด้วยกันมีได้ออกข้างนอกแค่วันเดียวเองค่ะนอกนั้นจัดค่ะ
แล้วเราทำอะไรคะอยู่ที่บ้าน
เกาเท้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดเล็บ
เห็นมีภาพใช่เห็นมีภาพแบบแปะพลาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอ้อนๆอะไรยังไงคะ
ตัดเล็บ ไม่ได้อ้อนค่ะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริงๆคือเจ็บเท้าซื้อรองเท้ามาใหม่แล้วมันกัดขาค่ะกัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยทำให้แล้วก็น้องชายไปด้วยน้องน้องชายก็ถ่ายให้ทุกช็อตเลยแล้วก็เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างน้องชายเอมี่เหมือนน้องกับพี่เขยอะไรอย่างเงี้ยก็การเจอกันเขาก็ถ่ายกันทุกช็อตแล้วก็เขาเข้ากันได้ดีมากค่ะ
แต่เขาทำอย่างนั้นให้เรามันเหมือนแบบโอ้โหเขาแบบยอมเรามากเลยนะที่ไปทำอะไรให้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ฮาเวิร์ดใช่ไหมบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ฮาเวิร์ดเขาไม่ได้ว่าเป็นการยอมค่ะแต่เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอมมี่เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ที่เขาจะต้องทำอะไรดีๆเพื่อเอมมี่บ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเอมมี่ทำให้เขาทุกอย่างแล้วทุกวันนี้ไม่ว่าเอมมี่จะทำอะไรชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกแล้วก็ถามว่ายังเจ้าชู้อยู่ไหมไปกับเราก็ยังมีมองบ้างแต่ว่าจะไปอะไรกับใครไหมสำหรับเคิร์ฟไหมอะไรไม่รู้แต่ว่าก็อยากให้รู้ก็เอาตายเหมือนกัน
แล้วเรื่องของครอบครัวไปนะ
ค่ะ
อีกแค่ปีกว่าๆเองค่ะ อีกปีกว่าๆจะไปกับหนูไหมคะ สนามบินสุวรรณภูมิไปไหมคะ
แจ้งด้วยค่ะแจ้งด้วย
แจ้งด้วย
ไป
แจ้ง
แจ้งเวลา
ไหมคะเราเราไปด้วยกันเนาะเราจะไม่ทิ้งกันแล้วก็ในเมื่อวันที่เขาไปเราก็ไปส่งเขาแล้ว
ด้วย
เพราะฉะนั้นวันที่เขากลับมาเราก็ต้องไปรับเขาด้วยกันเนาะอีกแค่ปีกว่าๆเองค่ะ
อย่างงานตอนนี้ก็คืออย่างอย่างเขาเองอย่างเงี้ยเขามาช่วยแบบว่าอะไรด้านๆอื่นๆอีกไหมคะเห็นเราทำงานเยอะ
ตอนนี้เอมมี่ทำงานหนักเขาก็ยังมาช่วยเรื่องเงินด้วยเหมือนกันว่าโอนโอนเงินให้ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกเดือนเขาก็จะโอนเงินมาให้ลูกเอมมี่ด้วย แล้วก็ให้เงินมาแบ่งกันกับคุณแม่เขาเขาจะให้เงินมาก้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้เอมมี่ manage ว่าให้แม่เขาเท่าไหร่ให้ลูกให้ให้เอมมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนก็เลยคอยดูแลซึ่งกันและกันไป
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนเขาบอกว่าเนี่ยปกติเป็นคนไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เขาก็คิดถึงแต่ลูกเราแล้วก็คิดถึงเราก็ต้องขอบคุณฮาเวิร์ดมากๆขอบคุณสำหรับ หก ปีถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเอมมี่อาจจะเหนื่อยมาก แต่แค่ สองสาม ปีที่เขา